สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ไปตามห้องลูกบ้านนะครับ ซึ่งรถเป็นสิบกว่าคันเลย เยอะกว่าตึก เอ เป็นสิบคันเลยครับ มาเริ่มกันที่ชั้นสามห้องสามสิบเอ็ด
อ่ะ โอ้ยไปตามลูกบ้านเต็มเลยต้องไปตาม
อันนี้ครับผมตอนนี้เราไปห้องที่สามสิบเอ็ดครับ
โอ้โอ เค
ก็ตดแบบรอเลยนะครับ
เอานี่ เอาครับเริ่มกันเริ่มกันเลยครับผม
เริ่ม เรามาเริ่มกันเลยครับเอา
ครับ อันนี้เป็นห้องห้องแรกครับผม เป็นห้องหนึ่งศูนย์สอง
สวัสดีครับ
ทับสามหนึ่งครับผม ดู สิว่ารปภคันบีจะ
พี่ครับรบกวนขยับรถหนะครับพี่ ทาสีครับพี่
ทำอะไรคะ
ทาสีครับ
ทำอะไรขยับรถเหรอ
ใช่ครับพี่
ตรงไหนอ่ะ
ใต้ตึกซีครับพี่รถพี่ มาด้าสีขาว ใช่ไหมครับ
ไป
โอเค เราเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูที่สมุดนะครับผม ไม่อยากจะพูดเลยครับโคตรเยอะเลย สี่นะครับผม นี่เราไล่จากข้างบนลงมาเนาะ ไล่จากข้างบนมาลงมานี้ก่อน ขึ้นไปชั้นหกเลยครับ
ห้องห้าสาม อ๋อใช่ไหมผม ห้องห้าสาม ชั้นสี่ไม่ใช่เหรอ
ไปชั้นหกกันครับ นะเริ่มชั้นหกกันเลยครับผม
ลูกบ้านเริ่มสีหน้าไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับ
เราพอก็สีหน้าไม่ค่อยดีนะครับผมรู้สึก โอ้หงุดหงิดยังไงไม่รู้เลย ว่าบันทึกทะเบียนรถลูกบ้านไม่เต็มมากดดูข้อมูลหายไม่เหลืออะไรเลยครับผม ไม่มีกระจิตกระใจจะทำเลย เราเราไปตามกันเลยครับห้องหนึ่งร้อยสี่สิบหกครับผม เอ้าไม่ใช่ชั้นหกหรอ เนอะ ผิดชั้นนะครับเต็มๆเลยครับอ่ะ อันนี้ สนุกไม่ใช่นะครับต้องเป็นชั้นเจ็ด ว้าว ผิดชั้นกันอีกแล้ว โอ้ย ไม่เกี่ยวเลยครับผมวันนี้ เหนื่อยมาก
ส่วนข้างนอกจะเป็นวิว ของนอกตึก
ไปเอาไปชั้นเจ็ดครับไม่ชั้นเจ็ดก็ขึ้นชั้นแปดไปเลยนะ ไม่ใช่ก็ ปล่อยเลยนะครับว่าเยอะจริงๆ ดู ตากล้องก็จะหลับเลยตากล้องครับ อ๋อ ทำไมมันห้าสามได้พี่ โอเคได้ครับ ว่ามีใครบ้าง โอเค หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่ ไม่ได้จดมา เดี๋ยวเคาะไปฟังดู สวัสดีครับ ครับพี่รบกวนขยับเลย ทาสีนะครับรถที่จอดฝั่งนี้นะ คันที่จอดฝั่งนี้พี่
อ่ะ ไม่ได้แปะนะ
นะ
ไม่ได้แปะ
แต่ทาสีข้างล่างนะพี่เขาทาใต้ตึก
ใครเนี่ย
ครับ ครับผม ครับผมครับ แล้วก็ห้องหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ชั้นเดียวกันเลยครับผมนะทำมันเลยครับ หนึ่งร้อยสี่สิบต้นลูกพี่ สี่สิบของครับ มาเลยนะครับมาลุยเลยลุย จะอยู่หรือไม่นะครับ ติดตามตอนขึ้นไป สวัสดีครับ ครับผม รบกวนขยับไปหน่อยพี่ทาสีข้างล่างครับ
ครับผมรบกวนนะครับ
ครับ เราไปที่ห้อง หมดแล้วครับแล้วก็ไปห้องหกสิบห้า ห้องหกสิบห้าห้องเก้าสามเก้าสามเป็นแปดนะครับ เก้าสามแปดเลยเก้าสามชั้นห้านะครับพูดผิดกัน ชั้นห้าหรือชั้นหกครับ ชั้นห้าห้องเก้าสาม ห้องเก้าสามแล้วก็ห้อง ห้องหนึ่งร้อยเลยชั้นเดียวกันเลย ไม่รู้ว่าจะเปิดฝาห้องหนึ่งร้อย โอเคกลับไปเลยครับ ชั้นห้า ไม่ชั้นหกก่อน
ตอนนี้รปภคันบีกำลังจะงงๆอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่ากินข้าวมาหรือเปล่าตอนเช้าเนี่ย เดี๋ยวให้ว่า อะไรวะ ทำไมครับปิดชั้นเหรอ
ปิดชั้นครับผมปิดชั้นเต็มๆเลยครับสมองมึนๆงงๆมาเลยครับผมกับชั้นห้าแล้วก็ ห้องเก้าสิบสามแล้วก็ห้องหนึ่งร้อยแปดครับ นี่ก็เป็นห้องลูกกี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ รบกวนขยับรถหน่อยครับทาสีข้างล่าง ขอบคุณครับ เราไปที่ห้องเก้าสามครับ แล้วก็ห้องเก้าสามกัน ห้องเก้าสามห้องหกห้า จึ๊บ ถึงแล้วครับเก้าสาม สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีครับ ปิดชั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ รบกวนขยับรถนะครับทาสีครับ
เออพี่อยู่ตรงไหนกันตอนเนี้ย
ฝั่งนี้พี่ ฝั่งข้างหลังเนี่ย
อ๋อ
ทาใต้ตึก
ทำไมเป็นไรอะ
ครับ ทาสีครับพี่มาโดนสี
สีอ่ะ
ครับ ครับผมครับ บ้านอาจารย์ดีนี่อยากว่าแต่ละคนสนิทกันหมด
เหรอ
ครับ แล้วก็ไปที่ห้องหกสิบห้านะครับ ห้องหกห้าชั้นสี่แล้วก็ห้องห้าสามชั้นเดียวกันเลยครับผมตามมาเลยครับตามมาติดๆครับ
ส่วนใหญ่จะสนิทนะเราพอกับเราพอนะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นครับคนหน้าตาดี คนรู้จักเยอะครับ
นะ
ธรรมดา
อืมอืมอืม
นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ไม่ต้องคิดมากนะ <laughs> นะ โอเคเราไปชั้นสี่กันดีกว่าครับผมหลังจากที่เราหลงชั้นมาก็ทั้งสองชั้นสามชั้นหลงกันอยู่ครับ ถ้าถามว่าทำงานนานนะครับ คนจำหน้าได้เกือบทุกคนแต่ก็ยังหลงครับ
เนาะเกือบสิบปีได้ป่ะ
เกือบสิบครับสิบวันนะครับผมในอีกไม่กี่วันออกครับ เราไปโซนห้องหกสิบห้าของเลยครับ
พี่
ก็แล้วเสร็จแล้วเหลืออีกห้องเดียวสุดท้าย
ต้องกี่ห้องอ่ะ
มีเยอะครับแต่ยังเอามาหมดยังทิ้งไว้สองคันนะครับ
อ่า
ที่เราปล่อยไว้ครับ
ไปแม่งไงนะ
ทดสอบตรวจสอบอีกครั้งหนึงครับผมว่า ข้อมูลของเราที่บันทึกข้อมูลทะเบียนรถลูกบ้าน หายไป เรามาเดินครับ เดินเลยครับ ของห้อง ห้า
ดูนะครับ
สามนะครับผม
การเดินก้นของรปภครั้งนี้ครับ
การเดินอย่างเงี้ยครับเดิน
โอ้ย
รอบนี้
เป็นอะไรครับ
สวัสดีครับ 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 ถึงห้องห้าสิบสามน่าจะนอนดึกครับเพราะห้องนี้นอนดึก โอเคสวัสดีครับพี่ รบกวนขยับรถหน่อยครับพี่
เดี๋ยวกำลังจะไปทางไหน
โอเคครับพี่ โอเคหลังจากนั้นก็ตามเสร็จที่เรียบร้อยครับ ยังไงก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จะพาผมไปโรงพยาบาลเลยครับพี่นะ เจ็บขา ไม่ได้แกล้งนะพี่ ผมจริงๆเมื่อกี้สะดุด